ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่โปรแกรมแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบ เดือนสิงหาคมครับเรามากันทางฝั่งของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านท่านประธานสโมสรอย่างทางด้านเสฟุกประธานสโมสรของทางด้านราชันมังกรได้ออกมาแจ้งการเปลี่ยนแปลงของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับโดยจะเปลี่ยนชื่อสโมสรแหละครับในขณะเดียวกันครับความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ของทัพราชันมังกรราชบุรี เอฟซี ครับล่าสุดทางด้านท่านประธานสโมสรอย่างทางด้านเสฟุกได้ออกมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรก่อนที่จะลงทำการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้แหละครับโดยที่ขณะเดียวกันครับข้อความที่ได้มีการเปิดเผยผ่านทางด้านแฟนเพจของสโมสรก็ได้มีการแถลงการอัปเดตออกมานะครับว่าสวัสดีครับที่เคารพรักทุกท่านผมมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสโมสรในปีนี้ในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันทีมของเราครับก็จะเปลี่ยนชื่อจากราชบุรีมิตรผล เอฟซี เป็นราชบุรี เอฟซี และทั้งนี้ครับผมขอใช้พื้นที่นี้ครับขอบคุณกลุ่มมิตรผลสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้มอบให้กับทีมราชบุรีและจังหวัดราชบุรีของเรากลุ่มมิตรผลครับได้ร่วมเดินทางเคียงข้างกับเรานับตั้งแต่ดิวิชั่นหนึ่งตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีเรามีความทรงจำดีๆร่วมกันมากมายขอบคุณครับที่วันนั้นครับท่านได้เชื่อและไว้วางใจทีมเล็กๆทีมหนึ่งและได้เข้ามาสนับสนุนเราเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้กับจังหวัดราชบุรีเป็นที่รู้จักกันในระดับประเทศในฐานะทีมฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศและผมดีใจมากครับที่ครั้งหนึ่งครับเราได้พาทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี ไปเล่นในระดับเอเชียและมีฟุตบอลสเตเดียมที่สวยเป็นระดับต้นๆของประเทศต่อจากนี้ครับผมต้องขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านให้สู้กันไปด้วยกันเพื่อสโมสรของพวกเราต่อไปอย่างที่เราเคยพูดเราสู้กันมาเราจะสู้ไปด้วยกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่หนึ่งของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี ก็จะออกไปเยือนเมืองทอง ยุไนเต็ดครับในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมณ สนามของทางด้านมิตรผลสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายโปลิศ เทโร เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีเล็งที่จะยืมตัวทางด้านเสฎฐวุฒิจากทางด้านชลบุรี เอฟซีเข้ามาแทนที่ทางด้านอาทิตย์บุตรจินดาที่ย้ายไปซอฟบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับอย่างไรก็ตามครับสัตนานมังกรรุ่งเงินโปลิศ เทโร เอฟซีครับคอนเฟิร์มข่าวที่ทางด้านอาทิตย์บุตรจินดาย้ายซอฟบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับโดยที่ขณะเดียวกันครับล่าสุดเตรียมที่จะยืมตัวทางด้านเจ้าบาสเสฎฐวุฒิ วงสายครับจากชลบุรี เอฟซีเข้ามาแทนที่เลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่มีกระแสข่าวครับว่าทางด้านอาทิตย์บุตรจินดาครับกองหน้าของทีมโปลิศ เทโร เอฟซี ได้ย้ายไปร่วมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับและหลังจากนี้ครับก็รอการเปิดตัวจากสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับแต่ในขณะเดียวกันครับล่าสุดครับทางด้านโค้ชออนรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับกุนซือใหญ่ของโปลิศ เทโร เอฟซีครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันว่าอาทิตย์ครับได้ย้ายทีมแล้วจริงตามข่าวที่ออกมาและตอนนี้ครับทางสโมสรครับก็กำลังที่จะทาบทามขอยืมตัวทางด้านเจ้าบาสครับหรือทางด้านเสฎฐวุฒิ วงสายครับเจ้าของฉายาวาดี้เมืองไทยกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรชลบุรี เอฟซี มาอยู่เพื่อทดแทนครับและรอเพียงว่าชลบุรี เอฟซีครับจะปล่อยตัวหรือไม่เท่านั้นแต่หากปฏิเสธครับคงจะไม่เอาใครมาแทนที่และคงใช้ผู้เล่นในช่วงเล็กๆเท่าที่มีไปก่อนเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีครับก็จะมีโปรแกรมที่จะลงสนามศึกฟุตบอลลีโอไทยลีกนัดแรกครับจะต้องออกไปเยือนกวางโซมาไพลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์ของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับหลังย้ายมาอยู่กับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุดครับได้ออกมาเปิดใจหมดเปลือกถึงการย้ายมาร่วมทัพเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งเตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลลีโอไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าตองครับมือเก่าวัย สามสิบสอง ปีครับย้ายกลับมาเฝ้าเสาในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกครั้งซึ่งถือเป็นการ comeback ร่วมทีมกิเลนผยองครั้งแรกในรอบห้าปีเพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลลีโอไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันครับทางด้านเจ้าตองครับก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อสโมสรนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้กลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งต้องขอขอบคุณคุณลวิคุณวิลักษ์โหลทองและพี่เป้โลนิสซื่อวาจาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับดีลนี้ขอขอบคุณจริงๆในใจผมครับก็รู้สึกอย่างเดียวครับคือมันตื่นเต้นมันคิดถึงและรู้สึกอบอุ่นมันเหมือนได้กลับมาบ้านหลังเดิมอีกครั้งที่เราเคยอยู่เคยมีบรรยากาศที่ดีที่พบเจอผมอยากกลับมาช่วยเมืองทองให้กลับมาอยู่ในจุดที่เคยเป็นโดยทั้งนี้ครับตอนนี้ครับน้องๆในทีมครับและทีมงานสตาฟโค้ชและผู้บริหารทำงานอย่างหนักผมอยากเป็นส่วนเล็กๆเพื่อที่จะพัฒนาเมืองทองให้กลับไปยิ่งใหญ่ผมติดตามเมืองทองลงเล่นมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะตอนที่มาโรยูรอฟกีเข้ามาคุมทีมผมรู้สึกเลยครับว่าแนวทางของโค้ชเป็นแนวทางฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจผมตั้งตารอคอยครับที่จะมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมและแข่งขันในแทคติกของโค้ชมาริโอกับน้องๆในทีมได้เลยครับโดยทั้งนี้ครับผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยครับด้วยความสามารถที่น้องๆและเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความเป็นกิเลนผยองครับทุกคนรับรู้ถึงจิตวิญญาณความเป็นของเมืองทองผมตั้งตารอคอยเลยครับที่จะได้ร่วมงานกับทุกคนเลยครับและสุดท้ายนี้ครับในส่วนของเป้าหมายของผมครับคือการกลับมาซ้อมให้เร็วที่สุดปรับเทคนิคให้เข้ากับระบบของมาริโอผมอยากพาเมืองทองครับกลับไปสู่จุดที่ใหญ่และดีใจครับที่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับโดยในส่วนของทางด้านสำหรับเต้าตองกวินครับเคยเติบโตมาจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดหลังเข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาล สองพัน แปด ก่อนจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญพาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีกสี่สมัยและลีกคัพสองสมัยกระทั่งครับได้รับโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับโอเอสรูเวนในลีกของทางด้านเบลเยียมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ต่อด้วยทางด้านคอนซาเดซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นก่อนจะกลับมาเฝ้าเสาในไทยลีกครั้งกับการท่าเรือ เอฟซีและย้ายกลับมาอยู่กับเมืองทอง ยุไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ